ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล สี่ วัดโพธิวราราม นางกนกอรชัยมูล ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานี เปิดการประชุมผู้ปกครองครั้งที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางยุบลธงวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ นายกิติพัฒน์อินทิราช ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะกรรมการ คณะครูผู้ปกครองและนักเรียนร่วมประชุม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อชี้แจงนโยบายของสถานศึกษาแก่นักเรียนและผู้ปกครอง ได้ทราบและถือปฏิบัติ เพื่อรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทิศทางการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้ได้ทราบ และทราบถึงปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะจากผู้ปกครองในการพัฒนาการจัดการศึกษา ขณะที่นายกิติพัฒน์อินทิราชประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ได้กล่าวพบปะกับผู้ปกครองว่าคณะกรรมการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ ได้มีการหารือเพื่อที่จะพัฒนาจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อให้มีคุณภาพแก่ชุมชนจริงๆ เพื่อให้ผู้ปกครองได้ไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน อาคาร สถานที่ ให้สวยงามปลอดภัย ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือความร่วมมือจากผู้ปกครอง ที่จะแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาโรงเรียนไปด้วยกันค่ะ
ผมไม่ไม่พูดอะไรมาก ของทุกท่านนะครับขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เองเนี่ยผมผมเองในฐานะที่เป็นประธานกรรมการ คณะกรรมการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน